ผู้คนใน
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนอยู่กับออแม่นะคะ แม่วดีแซ่บนัวทั่วไทยค่ะ วันนี้แม่พามาแซ่บแถวแถวคูบอนนะคะ เรามาทำอะไรกันที่นี่นะคะ นี่ขออนุญาตโชว์
สมาชิกตั้งเก่าและใหม่
ว่านี่คืออาหารญี่ปุ่นนะคะ เป็นอาหารญี่ปุ่นนะคะ เป็น
ในวันที่
เรียกว่า
เดือนกุมภาพันธ์
ซุป อะไรนะคะ
ดีใจมาก ดีใจมากครับ
ซุปอะไรคะ
ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับทุกท่านครับ
ซุปอะไรคะ
สำหรับหลังจากที่แล้ว
ซุปเต้าหู้ซุปเปอร์คราวค่ะ
ไม่ ไม่ตักให้ไหม
ใจใช้เท่านั้นครับ
เป็นซุปเต้าหู้นะคะ
ใครที่ใช้แล้วให้ใช้ต่อไป เก็บข้อมูลไว้ อนาคตวันหนึ่งท่านจะต้องมาเป็นความแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของการใช้มัลติออไนเซอร์
สวัสดี
ในอนาคตข้างหน้านี้
นะคะ
ครับ
แล้วก็
สำหรับ
เจ้าของบ้านค่ะ พี่
สำหรับทุกท่านครับ
พี่พร
ครั้งแรกมาบ้านนี้
เจอกันแล้ว เนี่ยเป็น เขาเรียกว่าเป็นอาหารที่แบบดีที่สุดเลยนะ เพราะว่าเป็นอาหารที่จะกินเนาะ
การสาวสวย
ถ้าจะกินข้าวก็เราก็ไม่ชอบอยู่ดีแหละ
มีความลับ
เราอยากสดๆไง
ข่าวดีที่สุดในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่จะบอกกับพวกเราในวันนั้น อย่า